องุ่นจ้าองุ่น ยังไม่โต องุ่นจ้าองุ่น องุ่นจ้าองุ่น พามาองุ่นจ้าองุ่นจ้าองุ่นโตแล้วจ้า มาดูสวนองุ่นนะคะ นี่ค่ะ มีหนึ่งพวง องุ่นจ้าองุ่น องุ่นจ้าองุ่น พามาดูไร่องุ่นสวนองุ่น องุ่นจ้าองุ่น นี่นี่อีกสองลูก เห็นไหมเห็นไหม นี่อะไร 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 เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว มันจะปิดร้านแล้วเร็ว มาดูองุ่นมาดูองุ่น ถนนเข้าบ้านเร็ว ยุงครบอ่ะยุงครบอ่ะ งอนอะไรอย่างประเดียวเนี่ย งอนอะไรอย่างประเดียวเนี่ยมาเข้าบ้านเข้าจองเนี่ยฮะ มา เร็ว เข้าบ้านเร็วไป ทุกอย่างให้อภัยเร็ว เข้าบ้าน ปะปะไปกินองุ่นนี่กินองุ่นนี่ปะ ปะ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 กินองุ่นกินองุ่น กินองุ่น กินองุ่น พามาอดุงค่ะมะพร้าวยังไม่รู้นะดูองุ่นจ้าองุ่นจ้า ทั้งต้นมีอยู่สามพวงนะคะ ทั้งต้นมีอยู่สามพวงจ้าองุ่นจ้าองุ่น